กับ SK Channel นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับการเลือกซื้อหม้อน้ำนะครับ อ่าอันนี้ สั่งมาจาก Shopee เหมือนกัน เป็น หม้อน้ำตระกูล อของ O O M E หรือว่าของเทียบนะฮะ เป็นของ DENSO นะครับ ก็ วี อ เจน หนึ่งก็ก็อายุประมาณ ยี่สิบสามเนาะเพราะว่า สองพันสาม ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ ถึงเวลาแล้วต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็มา ดูกันว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ อันนี้กล่องนะฮะกล่องที่มาจากโรงงานนะครับ ก็ผมก็จะใช้น้ำ น้ำยาหม้อน้ำของเวเวอรีนนะฮะก็ผสมด้วยตนเองนะฮะ ในส่วน การเลือกซื้อนะครับ ก็ให้ ดูร้านที่มีการรีวิว ดีๆนะครับ ก็มีดาวเยอะๆนะครับก็อย่างน้อยสอบถาม ร้านมาก่อนว่า สินค้าที่เราจะซื้อนั้น ผลิตจากที่ไหนนะครับ แล้วก็ รุ่นประเภทรถ แล้วก็รุ่น ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากอะไรครับ ก็ดูคุณสมบัติ ของสินค้านะครับ ที่เราต้องการสั่งนะฮะ เรามาดูภายในนะครับ จะมี ลักษณะอย่างไรนะครับ อันนี้เป็น วี ออส เจน หนึ่ง นะครับของเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์ออโต้นะครับเรามายึด ดูข้างในนะครับ ก่อนที่จะดูข้างในครับก็ดู คิว อาร์ Code ของสินค้าก่อนนะครับว่า มีแหล่งที่มาอย่างไรนะครับ ครับ อันนี้ข้างกล่องนะฮะ มันจะเอียงนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะฮะ นี่คือ DENSO Coolant ดูเข้าไปนะครับที่ คิว อาร์ Code อันนี้นะครับ ก็ จะขึ้นเว็บไซต์ของ DENSO นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว เป็นการผลิตที่ไต้หวันนะฮะ แต่ก็ไม่ไม่เอ็นเจ จีนเหมือนกันนะฮะ ก็เราดูรายละเอียด สินค้าในเว็บไซต์ของ DENSO นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ จะเป็นบริษัทของประเทศไทยนำเข้านะฮะก็ประมาณ เราดูข้างใน วิธี มีโลโก้ DENSO ตรงนี้นะ ครับเดี๋ยวจะดู รายละเอียดข้างในนะ ยกขึ้นมา อ่ะครับเรามาดูรายละเอียดนะฮะ ตั้งแต่ฝา ท่อเนาะ หัว หม้อน้ำนะครับ อันนี้ท่อที่เข้า เครื่องนะ ก็ดูลักษณะรังผึ้งก็ สมบูรณ์เนาะก็ไม่มีอะไรเสียหายนะฮะ จาก จากโรงงานนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับอันนี้ ในส่วนของ ท่อมาจาก น้ำมันเกียร์นะฮะน้ำมันเกียร์ออโต้เนาะ เพราะว่ามันต้องระบายความร้อนด้วยประมาณนี้นะครับ สองข้าง แล้วก็อันนี้ก็ ชุดระบาย ต้องเช็คด้วยนะครับ ประมาณนี้ มีโต้มันจะมอง ด้านล่างนะอันนี้ก็ด้านบนนะครับ ส่วนด้านหน้าเนาะดูด้านล่างนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ท่านผู้ชมสามารถเป็นแนวทางได้นะครับในการเลือกซื้อหม้อน้ำนะครับ นี่ของ DENSO นะฮะ DENSO ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนขั้นตอนในการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะว่า ทำวันไหนนะฮะอันนี้ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนว่า มี ลักษณะอย่างไรนะครับของหม้อน้ำนะฮะ อันนี้กันกระแทกอ๋อ แทกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับผม